ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอินทร์นะครับ ก็วันนี้มาให้น้ำมะม่วงนะครับผม ก็ ดอกบานนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มให้น้ำได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมเดี๋ยวตามพนมอินไปดูการให้น้ำกันนะครับผม ไปกันครับ ครับเพื่อนๆนะระบบน้ำของเรานะครับก็คือต่อจาก ก๊อกนะครับ ก็คือโครงการเกษตรแปลงใหญ่นะครับผมติดแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยน้ำมาให้ ชาวสวนได้ใช้นะครับเพื่อนๆ ก็ การให้น้ำของเรานะครับก็จะใช้สายยางนะครับรดที่ บริเวณโคนต้นนะครับเพื่อนๆ ก็คือเอาให้ชุ่มเลยครับ เพราะว่า นานนะครับ กว่าจะได้มาลดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ช่วยลด อาการช่อดอกมะม่วงแห้งได้นะครับเพื่อนๆเนื่องจากการขาดน้ำนะฮะทำให้ช่อแห้งนะครับนี่ก็ มาช่วยเขา รดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้แก่ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ดอกจะได้สด นะครับไม่แห้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ดอกเขาเต็มต้นเลยนะฮะ เนี่ย ครับเพื่อนๆนะฮะถ้าดอกเขาชุ่มชื้นนะครับไม่แห้งนะครับโอกาสที่จะติด เม็ดติดผลมะม่วงก็ถือว่าโอกาส เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับ ครับเพื่อนๆสังเกตที่ช่อนะฮะ ช่อเขาจะสีแดงๆนะครับ นี่ครับคือความ ชุ่มชื้นนะครับของช่อนะครับโอกาสที่จะ ติดลูกนะครับแล้วก็ขั้วเหนียวนะครับผมแบบนี้นะครับ นะ ก็รอบนี้พ่อมีไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับผมให้น้ำอย่างเดียวไปก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เมื่อกี้ยังชุ่มนะฮะตอนนี้ซึมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะให้น้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับถึงจะดี โอเคครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อน้ำอิ่มกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พ่อน้ำอิ่มกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ